สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับสรุปเนื้อเรื่องของ Digimon Seeker ในวันนี้นะครับผมก็จะมาต่อกันนะครับกับภารกิจครั้งที่แล้วที่เอจิได้รับมาเนาะซึ่งเท้าความให้นะครับว่าตอนนี้เอจิกำลังมีเรื่องพัวพันเกี่ยวกับเพื่อนเก่าของเขาคนหนึ่งชื่อว่าเลออนเนาะซึ่งเลออนอยากให้เอจิเลิกเป็นแครกเกอร์ครับผมคือแบบว่าอย่ามายุ่งกับพวกแบบการกระทำการในโลกดิจิตอลอะไรแบบนี้เลยนะแล้วฉันเองก็จะทำหน้าที่ในฐานะแฮกเกอร์ต่อไปเพื่อที่จะแบบว่าไม่ให้เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นในระบบ network ของโลกมนุษย์อะไรเงี้ย คือก็จะมีการเจรจากับเอจิแต่ว่าเอจิเนี่ยเขามองว่าอาชีพแครกเกอร์จะเป็นอาชีพที่สามารถสร้างชีวิตให้กับเขาได้ แล้วก็สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีในอนาคตที่สดใสตามที่เขาต้องการอะไรแบบนี้นะครับ เรียกว่าความเห็นไม่ตรงกันเนาะ ก็กะว่าทางใครทางมัน แต่อยู่ๆเนี่ยเอจิเขาได้รับภารกิจมาซะอย่างนั้นเลยครับ ว่าให้ไปจัดการกับแฮกเกอร์ที่ชื่อจัชซึ่งแฮกเกอร์จัชคนนั้นก็คือเลออนเพื่อนของเอจิคนนั้นนี่แหละครับ ซึ่งเรื่องราวการปะทะกันของสองคนนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ ก็ไปรับฟังใน part นี้กันได้เลยครับ หลังจากที่เอจิได้รับภารกิจแล้วนะครับ ก็มีการเตรียมการกับลูกามอนว่าพวกเราเนี่ยนะมีกันอยู่สองคน แล้วก็สามารถที่จะเป็นได้สูงสุดตอนนี้คือร่างโตเต็มวัยใช่ไหมแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นดิจิมอนที่สามารถไปถึงร่างสุดยอดได้แบบนี้ พวกเราจะเอาอะไรไปชนะว่าก็นั่งคิดกันไปคิดกันมา แล้วอยู่ๆนะครับก็บรรเจิดไอเดียกันทั้งคู่เลยว่าเดี๋ยวก่อนพวกเราเนี่ยไม่ได้มีกันแค่สองคนนี่ว่าอ่าถ้าเกิดว่าแผนนี้เป็นไปได้อย่างสวยงามแล้วล่ะก็ พวกเราเองก็อาจจะมีสิทธิ์ชนะเลออนกับพ u ลส์มอนที่เป็นร่างสุดยอดได้ตัวนั้นก็ได้นะ และระหว่างที่ สองคนวางแผนกันเสร็จแล้วนะครับผมก็เตรียมการนะ โดยเมื่อเอจิเดินทางไปยังโลกดิจิตอลนะครับผมก็เป็นช่วงเวลาพอดีเลยนะครับที่แฮกเกอร์จัชเขาก็ทำภารกิจของเขาโดยการไปที่ Digital World ครับคือเท่าที่ผมอ่านเนี่ยมันไม่ค่อยมีที่มาที่ไปเท่าไหร่นะเหมือนกับว่า สองคนเนี้ยมีเหตุบังเอิญแล้วก็มาเจอกันได้ง่ายๆงั้นเลยครับเออไม่ต้องไปคิดอะไรซับซ้อนครับก็ถือว่าเป็นชะตากรรมที่ต้องมาเผชิญหน้ากันแบบนี้นี่เองครับผมซึ่งการมาเจอกันครั้งนี้นะครับแน่นอนว่าแฮกเกอร์จัชหรือเลออนก็ยังถามเอจิอยู่เหมือนเดิมว่านายจะไม่เลิกเป็นแครกเกอร์จริงๆใช่ไหมเอจิก็บอกว่าใช่ฉันน่ะจะเป็นแครกเกอร์แบบนี้และจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและหน้าที่ของฉันตอนนี้ในฐานะคนที่อยู่ขององค์กร เอส โอ ซี ก็คือการกำจัดแฮกเกอร์จัชอย่างนายยังไงล่ะแล้วเลออนที่เห็นว่าเอจิก็เอาจริงนะครับท่าทีของเขาเนี่ยไม่ได้มีความหวาดเกรงอะไรมากมายด้วยการที่ว่ามั่นใจว่าเขามีดิจิมอนที่แข็งแกร่งมากพอที่จะรับมือเอจิเพื่อนรักของเขาได้นั่นเองครับแล้วทีนี้พอถึงคราวที่ไม่ต้องพูดคุยอะไรกันมากปุ๊บก็เตือนเอจิเป็นครั้งสุดท้ายว่าการต่อสู้ครั้งนี้นายอาจจะต้องสูญเสียดิจิมอนคู่หูของนายไปก็ได้นะแล้วถ้าเกิดว่านายไม่กลัวแล้วก็มาต่อสู้กันให้เต็มที่ไปเลยเอจิซึ่งเอจิเองก็จะให้ลูกามอนวิวัฒนาการไปเป็นลูกาลูมอนนะครับและหลังจากนั้นตัวของเลออนก็ให้วิวัฒนาการเป็นร่างสมบูรณ์ก่อนโดยที่ว่าการเจอกันครั้งที่แล้วเนี่ยก็จะมีการพูดแบบว่าเยาะเย้ยไว้นะครับตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นเอจิเนาะก็จะมีการบอกกับเอจิกับลูกามอนไปว่าถ้าเกิดว่าจะต่อสู้กับพวกนายแล้วก็เอาชนะพวกนายได้แล้วก็เป็นแค่ร่างสมบูรณ์ก็พอแล้วอ่าเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่พาวส์มอนเป็นแค่ร่างสมบูรณ์ก่อนครับคือการเอาจริงเลยแล้วก็เป็นร่างสุดยอดจัดการกับเอจิไปเลยอย่างเงี้ยที่จริงทำได้นะครับแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทความไม่ประมาทคืออะไร การที่มนุษย์มาที่โลกดิจิตอลได้นะครับมันคือการทำ Mind Link กับดิจิมอนคู่หูของตัวเองเนาะแล้วก็พอมาถึงโลกแห่งนี้ปุ๊บก็จะกลายเป็นว่าเวลามีจำกัดนะครับผมถ้ายิ่งใช้พลังงานเยอะก็จะยิ่งแบบมีเวลาที่บีบจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเป็นร่างสุดยอดอาจทำให้สูญเสียเวลาในการที่จะอยู่ที่ Digital World นี้ได้และเสี่ยงต่อการเป็นผู้สาบสูญใน Digital World ซะด้วยครับแล้วทีนี้เนี่ยก็เลยเป็นร่างสมบูรณ์เพื่อเข้าต่อกรกับลูการูมอนโดยการโจมตีนะครับผมแน่นอนว่าตัวของบาลมอนเนี่ยมีท่าไรเกคิโชครับไรเกคิโชก็เป็นการลูกเตะสายฟ้านะครับเข้าปะทะกับท่าไม้ตาย Howling Burner ของลูการูมอนซึ่งเปลวเพลิงที่ปะทะกับลูกเตะสายฟ้านี้นะครับต้องบอกเลยว่าลูการูมอนทำได้ดีกว่าที่เลออนคาดไว้เยอะเลยนะครับจากการเจอกันครั้งที่แล้วเนี่ยก็พอจะรู้นะว่าเขายังเป็นในแค่ร่างตัวเต็มวัยแต่ก็ไม่อยากประมาทและก็ย้ำกับเบลมอนตรงนี้ไปเลยว่าพวกเราประมาทไม่ได้นะยังไงก็ต้องต่อสู้แล้วก็เอาชนะให้ได้ขั้นเด็ดขาดเลยซึ่งความเป็นร่างสมบูรณ์ตอนนี้ก็พอที่จะไล่ต้อนเอจิกับลูการูมอนได้ซึ่งเวลาผมพูดว่าเป็นคู่หูคนนี้กับเป็นดิจิมอนตัวนี้ให้เข้าใจว่าเขาอยู่ในร่างเดียวกันนะครับเพราะว่ามัน Mind Link กันอยู่เนาะใครที่แบบว่าดูมาตลอด part ก่อนๆนี้ก็จะพอ get ว่าอ๋อมันมีการแบบว่าดิจิมอนกับมนุษย์อยู่ในร่างเดียวกันแบบนี้ครับซึ่งแน่นอนครับผมลูการูมอนเนี่ยเข้าปะทะกับเบลมอนแล้วก็เริ่มจะเสียเปรียบขณะที่เริ่มเสียเปรียบนะครับผมไม่น่าเชื่อครับผมมีลูกไฟประหลาดพุ่งเข้าโจมตีใส่เบลมอนทำให้เบลมอนเสียจังหวะตูมหนึ่งมานะครับและตูมที่สองก็มาตามด้วยตูมที่สามตูมที่สี่นะมีลูกไฟที่ไม่น่าจะใช่ของลูการูมอนนะเพราะลูการูมอนเนี่ยแม้ว่าจะมีท่า Howling Burner ที่เป็นท่าพ่นไฟเหมือนกันแต่ว่าทำไมถึงแบบมีลูกไฟลูกอื่นที่มันโจมตีมาแบบไม่มีปลีไม่มีขุยแบบนี้ได้ด้วยล่ะเนี่ยแล้วทีนี้ลูกไฟนั้นนะครับไม่เห็นที่มาว่ามันมาจากไหนก็เลยไม่รู้ว่าจะรับมือกันยังไงขนาดนั้นต้องหลบไปก่อนเท่าที่เห็นนะแล้วทีนี้เลออนที่เริ่มหงุดหงิดกับการโจมตีนี้นะครับบาลมอนเขาก็บอกว่าเลออนใจเย็นก่อนฉันคิดว่าการโจมตีนั้นน่าจะมาจากพวกพ้องของหมอนั่นแน่หรือว่ามีแครกเกอร์คนอื่นที่เข้ามาร่วมมือกันด้วยแล้วเนี่ยซึ่งในระหว่างที่หลบนะครับผมก็พยายามโจมตีสวนไปทางต้นทางของที่ลูกไฟยิงมาซึ่งก็โจมตีสุ่มไปแล้วก็ได้รู้แล้วว่าอ๋อดิจิมอนที่แอบซ่อนอยู่นั้นเป็นดิจิมอนที่ถ้าเป็นในภาค Seeker เขาจะใช้คำว่า bot นะครับผมคือไม่ได้มีการ Mind Link กับมนุษย์แต่ว่าเป็นดิจิมอนที่แครกเกอร์คนนั้นเขาเลี้ยงอยู่ในดิจิมอน Linker หรือดิจิด็อกของเขาตามปกติไปนะครับซึ่งถ้าใครจำได้นะครับคือเอจิเนี่ยเขามีทีราโนมอนที่เป็นดิจิมอนอยู่ในดิจิด็อกของเขาเนาะเลี้ยงไว้สามตัวนะครับแล้วทีนี้เนี่ยไอ้ลูกามอนที่มาเป็นคู่หูตัวใหม่ก็เหมือนกับว่าขึ้นมาแทนที่นะครับเป็นคู่หูเบอร์หนึ่งไปแล้วก็ลูกามอนกับทีราโนมอนเนี่ยถือว่าเป็นดิจิมอนที่มีความสนิทสนมกันมากนะครับในแง่ที่ว่าลูกามอนเนี่ยเอาทีราโนมอนเป็นลูกน้องครับผมเออและทีนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ลูกพี่ตัวนี้แบบว่าร่วมมือกับเอจิในการสั่งการให้ลูกน้องตัวเนี้ยมาช่วยในการสู้หน่อยซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็น bot นะครับแต่ก็คอนเซปต์เดิมนะว่าดิจิมอนสุดท้ายก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตเพียงแต่ว่าคำว่า bot มันจำกัดความได้ว่าดิจิมอนตัวนั้นตายไปก็คือจบไปไม่มีผลต่อมนุษย์คนไหนใดๆเพราะไม่มีมนุษย์มา Mind Link อยู่แล้วครับซึ่งพอจับได้ว่าเป็นทีราโนมอนปุ๊บนะครับผมโอ้โหแล้วมีหลายตัวด้วยอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะรับมือได้ลำบากนะและทีนี้ในเมื่อรับมือลำบากขนาดนี้แล้วคงต้องตัดสินใจแล้วแหละเอจิฉันขอชื่นชมนายนะที่นายใช้แผนนี้ในการที่จะเล่นงานฉันกับเบลมอน ที่เป็นร่างที่สูงกว่านายได้แต่ยังไงก็ตามฉันจะให้นายได้เห็นเองว่าแครกเกอร์นั้นน่ะพลังของมันไร้ความหมายมากแค่ไหนตรงนี้ก็เลยให้บาวมอนวิวัฒนาการขั้นสูงสุดกลายเป็นคาซึจิมอนครับคาซึจิมอนร่างสุดยอดมาแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้เข้าปะทะกับดิจิมอนทั้งสี่ตัวของเอจิซึ่งตอนนี้เอจิคิดว่าเพื่อความปลอดภัยของทีราโนมอนฉันขอเก็บทีราโนมอนกลับมาทั้งหมดก่อนซึ่งคำว่าเก็บกลับมาไม่ได้เก็บเข้ามอนสเตอร์บอลนะครับแต่เป็นการเก็บเข้าดิจิด็อกครับผมเท่ากับว่าตอนนี้ทีราโนมอนไม่ได้อยู่ในสนามการต่อสู้นั้นแล้วครับซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่คาซึจิมอนเนี่ยเขามีการกางเขตอาคมของเขาออกมาซึ่งเขตอาคมนี้นะครับเหมือนเป็นเขตอาคมสายฟ้าที่ทำให้ผู้ที่ถูกคุมขังอยู่ข้างในเนี่ยไม่สามารถหนีรอดออกไปได้ซึ่งอันนี้นะครับแย่เลยตรงที่เอจิบอกว่าพวกเราต้องชนะเท่านั้นแล้วสินะเนี่ยคือไม่รู้ที่พูดอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าตอนแรกคิดว่าเก็บทีราโนมอนมาแล้วจะหนีหรือเปล่านะครับแต่ว่าที่จริงแล้วก็ไม่ได้คิดจะหนีนะกะว่าจะต่อสู้ตัดสินไปแล้วก็อาจจะมีเผื่อหาจังหวะว่าทีราโนมอนจะออกมาช่วยสู้อีกรอบนึงไหมแต่ตอนนี้น่าจะยากแล้วเพราะว่าการอยู่ในเขตอาคมเนาะทีราโนมอนปรากฏตัวขึ้นมาปุ๊บมันก็จะอยู่ในระยะการโจมตีของคาซึจิมอนได้ครับซึ่งเลออนก็บอกนะครับว่าเอจินายนี่มันดื้อด้านจริงๆนะฉันเข้าใจผิดไปเองคิดว่าจะเห็นใจนายและนายก็จะยอมแพ้แล้วถ้าตอนนี้นายอยากแพ้ขนาดนั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันก็จะจัดการนายให้แพ้ราบคาบเองแล้วเอจิก็บอกว่าถ้านายแน่จริงนายก็เข้ามาเลยฉันบอกแล้วว่าฉันจะประสบความสำเร็จในฐานะแครกเกอร์ฉันจะชนะที่ Digital World และจะแข็งแกร่งขึ้นให้ได้แข็งแกร่งขึ้นไปพร้อมกับลูการูมอนดิจิมอนคู่หูของฉันเอาเลยลูการูมอนวิวัฒนาการขึ้นไปซึ่งจิตใจของเอจิตรงนี้นะครับผมก็ทำให้ลูการูมอนเริ่มมีประกายแสงออกมาแล้วทีนี้เอจิก็พูดว่าฉันจะต้องชนะฉันจะต้องชนะและต่อให้ต้องเหยียบย่ำนายขึ้นไปฉันก็ไม่สนเลออนซึ่งอันนี้เป็นความรู้สึกด้านลบที่ก่อขึ้นมาในใจของเอจินะครับที่ดั้งเดิมแล้วเนี่ยคนที่เคยเป็นกระทั่งเพื่อนรักของเขากลายเป็นคนที่เอจิต้องการกำจัดณจุดๆนี้เพื่อเป้าหมายของตัวเองแสงแห่งวิวัฒนาการที่เปล่งประกายเจิดจ้าอยู่ๆก็ดับวูบลงแล้วลูการูมอนก็กลายเป็นดิจิมอนอีกตัวหนึ่งครับดิจิมอนตัวนั้นเป็นดิจิมอนที่มีท่าทีเงียบงันแล้วตอนนี้ภาพที่ขึ้นมาตรงดิจิด็อกของเอจิเป็น error ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เอจิไม่สามารถสื่อสารกับดิจิมอนคู่หูของเขาได้ย้ำนะว่าตรงนี้ยังอยู่ในสภาวะของ Mind Link อยู่ครับแล้วเอจิที่เห็นว่ามันขึ้น error แบบนี้แล้วจะสื่อสารกับลูการูมอนยังไงไม่สิตอนนี้ไม่ใช่ลูการูมอนแล้วและอยู่ๆก็มีเสียงคำรามคลือๆขึ้นมานะครับว่าตอนนี้ดิจิมอนที่ฉันกำลัง Mind Link อยู่ไม่ใช่คู่หูของฉันลูการูมอนเหรอซึ่งตอนนี้ก็จะมีภาพปรากฏออกมาแล้วนะครับว่าดิจิมอนที่เอจิกำลัง Mind Link อยู่เนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีรูปร่างของความเป็นสัตว์อสูรมีร่างกายที่เหมือนขนเปลวไฟและมีหน้าตาที่น่ากลัวมากดูไม่มีสติสัมปชัญญะเลยแล้วก็ดูแล้วเป็นสัตว์ที่ยืนสองขาแล้วมีมือขนาดใหญ่ด้วยดิจิมอนตัวนี้มันคืออะไรกันแน่และหลังจากที่มีการสืบค้นข้อมูลจากดิจิมอนลิงเกอร์ของตัวเองก็ปรากฏดิจิมอนตัวนี้ว่าชื่อเฮลลูการูมอนครับซึ่งเฮลลูการูมอนตอนนี้นะครับผมไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงอะไรกับเอจิได้อยู่ๆก็เกิดสภาพความบ้าคลั่งขึ้นมาเข้าโจมตีใส่คาซึจิมอนอย่างต่อเนื่องครับผมซึ่งการโจมตีอย่างต่อเนื่องนั้นนะครับทำให้เอจิเองก็เริ่มมีท่าทีวิงเวียนแล้วครับว่า ฉันเองไม่สามารถที่จะ control อะไรได้เลยไม่สามารถที่จะพูดคุยหรือเรียกอะไรไปเนี่ยคู่หูของฉันก็ไม่ยอมตอบเลยซึ่งการโจมตีที่มันกระหน่ำเข้าหาคาซึจิมอนคาซึจิมอนในฐานะดิจิมอนร่างสุดยอดเนาะถ้ามองของความเป็นเฮลลูการูมอนที่เป็นร่างสมบูรณ์อย่างเงี้ยเรียกว่ายังพอต่อกรไหวครับคือรับมือการโจมตีนั้นไปเลออนก็ดันมีมุมเห็นใจนะว่าตอนนี้เอจิดิจิมอนคู่หูของนายเขากลายเป็นดิจิมอนที่คลุ้มคลั่งไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยแล้วเอจิที่เริ่มสำนึกได้ว่าตอนนี้ความรู้สึกภายในใจของเขามันมีความหวาดกลัวมีความอิจฉามีความโกรธที่เขาต้องการเอาชนะเลออนเพราะฉะนั้นแล้วความรู้สึกโกรธด้านลบตรงนั้นมันส่งจากเอจิที่กำลังลิงก์อยู่กับดิจิคอร์ของดิจิมอนคู่หูของเขานั่นแหละครับมันก็เลยทำให้ลูการูมอนเนี่ยวิวัฒนาการที่ผิดพลาดตรงนี้ไปครับตรงนี้น่าสนใจนะครับว่าแม่งขนาดมาในเวอร์ชันนิยายนะพระเอกยังมีเวอร์ชันวิวัฒนาการผิดพลาดแบบนี้เลยครับซึ่งเอจิเองนะครับที่กำลังรู้สึกเมอลอยสิ้นหวังแล้วทีนี้เลออนก็จะเตือนสติว่าหมอนี่มันคือคู่หูของนายนะคนที่จะหยุดเขาได้ก็มีแต่นายไม่ใช่เหรอเอจิแล้วอยู่ๆเอจิก็จะมีการโพล่งออกมานะครับว่าตอนแรกเนี่ยฉันกะจะต่อสู้กับนายโดยแผนสุดท้ายที่ฉันจะยอมก็คือฉันจะต่อสู้ให้นายนั้นหมดเวลาข้าม K-Line ไปและถ้านายแพ้ตรงนั้นแล้วก็ถือว่าฉันเป็นฝ่ายชนะแล้วฉันกะว่าจะให้ผลลัพธ์มันเป็นแบบนั้นก็ได้เพราะว่ายังไงก็ตามฉันดูจะสู้นายไม่ได้แต่ความรู้สึกด้านลบของฉันตอนนี้มันทำให้เกิดดิจิมอนร่างสมบูรณ์ที่กลายเป็นความผิดพลาดแบบนี้แล้วตอนนี้ฉันเหมือนสูญเสียคู่หูไปยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้ฉันขอยอมรับนะเลออนว่าฉันแพ้นายแล้วซึ่งนายเป็นร่างสุดยอดมาแบบนี้เวลาของนายก็อาจจะเหลือไม่เยอะนะเพราะฉะนั้นแล้วนายออกไปจากที่นี่เถอะซึ่งตอนนี้เลออนก็บอกว่าฉันไม่ไปเด็ดขาดเอจิจนกว่านายจะสาบานกับฉันว่านายจะเลิกเป็นแครกเกอร์แล้วเอจิก็บอกว่าทำไมนายถึงอยากให้ฉันเลิกเป็นแครกเกอร์ขนาดนั้นล่ะเลออนเลออนก็เลยสารภาพความจริงนะครับว่ามันมีเหตุการณ์ของเที่ยวบินที่ครั้งหนึ่งเลออนนั้นเคยเป็นผู้รับผิดชอบในการกำจัดมุเกนรามอนซึ่งตอนนั้นเป็นมุเกนรามอนที่ถูกแครกเกอร์ควบคุมแล้วก็ไปโจมตีระบบ network ทำให้การควบคุมสายการบินอันนึงอะครับผมซึ่งเป็น flight ที่มีผู้โดยสารเป็นพ่อแม่ของเอจิด้วยครับซึ่งภารกิจที่มันล้มเหลวตอนนั้นเนี่ยคนก็เสียชีวิตยกลำไปนะครับคือตัวเองเนี่ยรู้สึกผิดมากอยู่แล้วนะครับและทีนี้พอยิ่งได้รู้ว่าในนั้นน่ะมีพ่อแม่ของเอจิด้วยคือเลออนเนี่ยเขาไม่ได้สนิทแค่กับเอจิไงเขาสนิทกับพ่อกับแม่เอจิด้วยก็แบบเห็นหน้าค่าตากันบ่อยตั้งแต่สมัยเด็กนะครับซึ่งด้วยความรู้สึกผิดตรงนี้นะครับเล่าให้ฟังเสร็จแล้วเลออนก็เลยขอโทษเอจิเอจิก็บอกว่าทำไมนายต้องขอโทษฉันด้วยล่ะเลออนก็ย้ำไปนะครับว่าฉันควรจะหยุดมันให้ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วฉันก็หยุดมันไม่ได้และตอนนี้ฉันก็เลยทุ่มเทในฐานะที่ว่าจะจัดการกับพวกแครกเกอร์ที่มันชั่วร้ายทั้งหมดเพื่อที่จะไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมแบบนั้นที่ครั้งหนึ่งฉันเคยหยุดมันไม่ได้และเอจิถ้าเกิดว่านายเป็นแครกเกอร์ต่อไปนายจะต้องไปพัวพันกับการก่อการร้ายทางไซเบอร์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอย่างแน่นอนเชื่อฉันนะเอจิเลิกเป็นแครกเกอร์ซะโดยขณะที่สองคนกำลังแบบว่าพูดกันไปพูดกันมานะครับผมอยู่ๆเนี่ยมันก็เกิด turbulence ซึ่งเป็นคล้ายๆหลุมอากาศที่จะดูดคนที่เข้าไปใกล้เนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับคล้ายๆเป็น black hole เนาะซึ่งสิ่งที่มาพร้อมหลุมอากาศตรงนั้นเนี่ยมันยังทำอะไรเอจิกับเลออนไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังอยู่ในเขตอาคมของคาซึจิมอนอยู่เขตอาคมของคาซึจิมอนก็โดนใครบางคนโจมตีเข้ามาครับซึ่งเขตอาคมที่โดนโจมตีเปรี้ยงเข้าให้นะครับผมก็แหลกสลายไปในพริบตาครับและดิจิมอนที่ทำลายเขตอาคมก็มาแทรกตรงกลางระหว่างเอจิที่กำลัง mind link อยู่กับเฮลลูการูมอนแล้วก็เลออนที่กำลัง mind link อยู่กับคาซึจิมอนนะครับเป็นจังหวะเดียวกับตอนที่ ตรงนั้นก็เป็นจังหวะเดียวกันที่เลออนนั้นเข้าสู่ K-Line แล้วครับ K-Line ก็คืออีกนิดเดียวจะถึง limit แล้วถ้าไม่รีบปลด Mind Link อะไรพวกนี้ก็เสี่ยงที่จะกลายเป็นผู้สาบสูญใน Digital World นะแต่ตอนนี้ดิจิมอนที่ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าเอจิแล้วก็เลออนเขาก็ชูดาบขึ้นแล้วก็ทำท่าพร้อมโจมตีเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับดิจิมอนตัวนั้นมีชื่อว่าโอเมกามอนนั่นเองครับอ่าก็รอยัลไนท์ปรากฏตัวนะฮะโดยใน part นี้ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว part หน้าก็จะมีดราม่ามานะครับระหว่างเลออนแล้วก็เอจิจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ใครที่ยังไม่ได้รู้เนื้อเรื่องก็ลองคาดเดากันดูก็ได้ครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ